ยายสิเว้านิทานสู่ฟัง อ่านนิทานให้ฟังเด้อหล่ะเด้อ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในฤดูหนาวณกระท่อมเล็กๆกลางป่ากว้าง ชาวนาวัยชราคนหนึ่งกำลังเข้ามาในเมืองเพื่อซื้อเสบียงอาหาร แต่ก่อนเดินทางเข้ามาน่ะ แต่กลับพ้องูเห่าตัวหนึ่ง นอนแน่นิ่งอยู่หน้าบ้าน นี่คืองูพิษที่ร้ายแรงนั่นหรือ ทำไมถึงนอนบ่ขยับเขยื้อนเลยว่าซั่น ชาวนาพูดพำพึ่งกับตัวเอง ก่อนสังเกตเห็นว่าตามโตของเจ้างูเห่านั่นมีหยดน้ำแข็งเล็กๆเกาะไปทั่วเลย อ๋อปกติ งูบ่ถือกันกับอากาศหนาวสินะ น่าสงสารเสียจริง แต่ถึงแม้ชาวนาเฒ่าจะรู้สึกเวทนาแค่ไหน ก็ยังลังเลจะซอยงูตัวนั้นดีหรือไม่ เพราะกลัวจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง แต่คงปล่อยให้เจ้างูตัวนี้ตายไปต่อหน้าต่อตาบ่ได้เด็ดขาดว่าซั่น เมื่อคิดได้ดังนั้นชาวนาเฒ่าก็จึงถอดเสื้อกระของหั่นลูกเอามาคลุมเอางูตัวนั้นและอุ้มขึ้นมา ไว้กับกระของ เมื่องูเห่ารู้สึกดีขึ้นนั่น ทันใดเห็นชาวนา งูเห่าตัวนั้นก็ เกิดอาการตกใจแล้วลูกหล่ะ แล้วก็ชกไปที่แขนทันที สัญชาตญาณของงูน่ะเลื่อยเข้าไปในป่า ชาวนาเฒ่าพยายามห้ามเลือดตัวเองเพราะว่ามันกัดแขนนะลูกก็ห้ามเลือดตัวเอง ว่าพิษร้ายแรงกลับซึมเข้าไปในร่างกาย หลังจากนั้นบ่นานชาวนาเฒ่าก็สิ้นใจลงอย่างน่าเวทนา ฟังดีๆเด้ออีหลานิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าการที่เฮาสงสารและมีจิตใจเมตตาต่อคนอื่นนั่นน่ะเป็นเรื่องที่ดี แต่เด็กๆก็ควรสังเกตว่า คนที่เฮาซอยนั่นนิสัยเป็นจั่งใด ถ้าเป็นคนพาลหรือคนเลวนะต้องจำไว้เลยนะว่าเฮาเนี่ยบ่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวเพราะเฮาบ่สามารถรู้เลยว่าในที่สุดท้ายแล้วนั่นน่ะคนเหล่านั้นน่ะจะกลับมาทำลายเฮาคืองูเห่าที่ชาวนาซอยไว้หรือบ่เพราะฉะนั้นเด็กๆอ่ะควรคบเพื่อนที่ดีเข้าใจบ่
ยายนกยายนก
อีหยัง
อย่าเฝ้าว่าไปไรอย่าเฝ้าอ่านไปไร มันตัวเด็กน้อยเด้อหัน
เอ้าคือว่าจังสั่น
อันนิทานเรื่องหยังชาวนากับงูเห่ามันบ่
แม่นชาวนากับงูเห่านี่
เจ้าไปอ่านสั่นเจ้าตัวหลานเด้อหัน เรื่องจริงๆมันบ่ได้เป็นจังซั่นเข้าใจบ่ อันนั้นเขาเขียนมาให้เด็กน้อยอ่านซื่อๆเจ้าก็จะไปอ่านนำเขา ชาวนากับงูเห่านี่เรื่องจริงๆมันก็คือว่า ชาวนานี่ไปพ้องูแม่นบ่
เออ
งูกำลังสิตายแม่นบ่
แม่น
ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ เอามาเลี้ยงไว้แล้วก็ไปหาอาหารมาให้มันกินหากบหาหนูมาให้มันกิน อาทิตย์หนึ่งต่อมามันก็เลยฟื้นตัวมันก็เลย อันเซาบ่ตายแม่นบ่ล่ะ บาดนี้เมียของชาวนาหั่นเป็นคนขี้ถี่ รู้จักบ่ คือเจ้านั่นล่ะ เมียของชาวนาหั่นเป็นคนขี้ถี่ บาดนี้เนี่ย อัน กับข้าวกับน้ำก็บ่อยากซื้อหยังก็บ่อยากซื้อ ขี้คร้านขี้เหนียว บาดนี้ก็ผัวนั่น ยามกลางคืนก็ไปหากบหาหนูมาให้แต่งูก็เลยจ่มให้ผัวบาดนี้ นั่นบ่ล่ะ ก็เลยจ่มให้ผัวกลางค่ำกลางคืนก็บ่อยู่ ไปหาแต่อาหารการกินมาให้แต่งูมาเลี้ยงแต่งูครอบครัวนี่ก็เลยสิ บ่ดูแลจักเทื่อ เมียก็เลยเครียดมันเป็นจังได๋ก็ดอแท้งูนี่ กูสิผัดเผ็ดมึงซะบ่ว่าซั่นเมียว่า <laughs> เรื่องมันเป็นจังซี่ บาดนี้งูได้ยินบาดนี้งูได้ยินก็เลยห้วยห้วยห้วย มันจะผัดเผ็ดกูตัวนี้แหม บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
มันก็จอบฟังอยู่บ่
ห้วยมันก็พังแล้วเนาะ ก็อย่ามันตายเนาะ เมื่อนั้นชาวนาไปหากบหาหนูหาเขียดมาให้งูกินตามปกติ งูก็เลยเลื่อยขึ้นไปเทิงเถียงนาของชาวนา ไปกัดเมียชาวนาตายซั่นตัว
โอ้
ก็เล่าสิเอามันไปผัดเผ็ดเด้เอาไปเอามา เมียชาวนาก็เลยตาย ชาวนาก็เลยได้อยู่กับน้องเมีย คันงูเห่าบ่กัดเมียชาวนาตาย ชาวนาก็สิตกนรกหมกไหม้ไปตลอดชีวิต
นั่นแล้ว ชาวนาก็สิตกนรกไปตลอดชีวิต
เหรอ
บ่แม่นดอกพ่อใหญ่ฮีโน่ขี้ตั๋ว
เอา ไปขี้ตั๋วจังได๋เดี๋ยวนี้ ยายนกก็เลยขี้ตั๋วมึงนั่นน่ะ งูเห่าพี่บ้ายังสิไปอยู่จังซั่น เขาสิผัดเผ็ดเป็นตัวหั่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเป็นงูเห่านี่มันต้องหูจักกตัญญูรู้คุณหูจักแทนคุณคน ผู้ใดเลี้ยงมันผู้ใดดูแลมัน มันต้องตอบแทนให้ได้เข้าใจบ่ อย่าไปตั๋วมันหลายหลานั่น จังซั่นตัว ข้าพเจ้าน่ะตกนรกตลอดชีวิตเศร้าหน้านั่น บ่ได้พูดได้เกิดดอก